เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะก็ขอขอบคุณไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็หลังจากนี้มาเนี่ยเดี๋ยวก็จะทยอยกลับมาลงคลิปเรื่อยๆอีกแล้วนะครับผมเพราะว่า ไปซื้อ SSD มาเพิ่มอีกแล้วอีก1 เทราไบต์ น่าจะพอมั้ง คลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปเปิดตู้ไม่ได้ดูตัวนะครับผมเพราะว่าผมดูตัวไปแล้ว และหลายๆคนก็น่าจะดูมาแล้วด้วยแหละนะฮะเพราะงั้นวันนี้เราก็จะมาลุ้นกันอย่างเดียวเลยว่าผมจะ ดวงดีหรือดวงซวย ตอนนี้นะครับผมก็มีฟิล์มอยู่30ใช่ไหมแล้วก็ มีทีวีจอสีอยู่ประมาณ 20,000 ไม่รู้ว่าจะได้ทั้งอาวุธแล้วก็ได้ทั้งตัวละครมาครบหรือเปล่านะฮะ ซึ่งก็ไปดูจาก ช่องที่ให้ข้อมูลมานะครับผมก็จริงๆแล้วอาวุธมันก็ไม่ได้ สำคัญอะไรมากขนาดนั้นเขาว่าอย่างนั้น แต่มีก็ดีไม่มีก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะผมแต่ผมว่า ก็อยากจะท้าลองดูสักหน่อยว่าจะดวงดีไหมนะฮะเพราะงั้นเราก็อย่าลีลากันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอีก24โลผมก็จะได้ S rank แล้วนะฮะแต่จำไม่ได้แล้วว่าคราวที่แล้วผมดูก่อนนะ คราวที่แล้วมันหลุดเลทหรือเปล่าวะ คราวที่แล้วผมได้ตัวอะไรไป ที่ออกมาเป็น S คราวที่แล้วตัวอะไรวะ อ๋อตัวที่แล้วอ้าวเฮียจูฟูฟูนี่หว่าบันไลแล้ว อ่ะก็หวังว่าจะไม่หลุดนะครับไป ถ้าไม่หลุดก็จะได้เปิดอาวุธเลย เฮ้ยมาเลยไงเล่า Yeah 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 ไม่ข้ามเลยค่อยๆไป ลุ้น เพราะคราวที่แล้วเราจูฟู่ฟู่มาแล้ว คิดดูแล้วกันว่าไม่ได้เปิดตัวละครมากี่ตู้สองตู้มั้งใช่ไหม เพราะมันไม่มีเพชร มา ขอให้ตรง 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 มา
私は l lucia。
นี่เป็นไงเล่าไม่หลุดเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
うまく語りできているいいよ。
เฮ้ย เฮ้ย เย่ เย่ ป้า โอ้ เป็นไงเล่า ไม่หลุด ไม่หลุดอย่างนี้ก็อาวุธดีครับผมจังหวะนี้ อีก76อย่าล้างตู้เป็นใช้ได้ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อย่าบอกนะว่ามาเลย อ๋อยังข้ามไป อุ้ย ก็เลยไม่ได้ลุ้นมานาโตะเลยเนาะ <laughs> เพราะมันออกเลยก็เลยไม่ได้ลุ้นมานาโตะเลย อ่ะต่อไปก็ไปต่อครับผม20เหมือนจะสั่นแต่ไม่สั่น ได้มาอีก 2A Double A นะฮะ ไป 30ยังนิ่งๆอยู่ยังนิ่งๆอยู่เขาบอกว่า มึงโชคดีเกินไปแล้วอะไรมานี้โอ้โห มา Triple A เลยเป็นไงเล่า ราคาแพงนะเนี่ย Triple A เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคราวที่แล้ว อาวุธของเราอะไรวะ โอ้อ๋อ ออกทองไปแล้วด้วย อย่าหลุดเลทแล้วกันนะจ๊ะไป40อึ๊บ ยัง ลึก ลึกเลยตอนนี้ลึกมากอ่ะ50ยังไม่มา Triple A อีกแล้วครับผม เบิ่ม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  เหลือเท่าไหร่26ครั้ง ได้การันตี เข้าการันตีอุ้ยไม่ต้องรอการันตีครับมา จังหวะนี้ ขอเถอะนะ ขอเถอะนะอย่าหลุดเลทเลย อึ๊บ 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 ฮึบเย้ ขอบคุณครับ ว้าว yeah yeah โหเหลืออีก14,000ครับผมขอบคุณครับ วิเวียนไหมอ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยวิเวียนแต่ชอบนะ แต่ก็อยากจะเปิดอยู่หรอกแต่ว่ามัน ตัวในอนาคตข้างหน้ามันเหมือนมันจะมาเท่อะเอาไว้รอก่อนแล้วกันนะวิเวียน เอาไว้รอทีหลังแล้วกันนะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะ
赤い満月の光を
ข้ามมากี่ตู้วะนี่ ข้ามซีดมา ข้าม ออฟฟี่ เอลฟี่ ข้ามออฟฟี่มากัสมา
タイムフィ
さあ。
なになに、
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่รอ
怖い話でもしてくれるの？
rerun นะฮะยูซูฮะจะเอามาลงทีมตัวของไอมิยาบิ
私は悪魔。
นะแต่ตอนนี้เราก็
真夜中の大冒険、きっと楽しいよ。
เย่ถึงจะเสียดายที่ต้องเอาพี่แพนไปไว้ที่ไหนสักที่ก็เถอะนะ แต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้องมาลองดูว่า ช่วยเสริมความแรงให้กับพี่แพนได้มากแค่ไหนนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้เรามากันอย่างรวดเร็วแล้วก็ไปกันอย่างรวดเร็ว เรื่องการดูตัวนี่ผมดูไปแล้วไงถือซะว่าโชคดีแล้วกันนะฮะวันรอบนี้ยังโชคดีอยู่ เดี๋ยวรอดูตู้หน้าๆและตู้ต่อๆไปแล้วกันว่าจะดวงดีแบบนี้อีกหรือไม่นะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับผมมีอะไรพูดคุยติชม อยากจะขิงหรืออะไรที่อาจจะมีคนที่ดวงดีกับผมเนี่ยก็มาคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับ สวัสดีฮะ